กลินน้ำมันเครื่องนะครับแต่ว่ามันไม่มีควันขาวนะครับเราเคยมีความเชื่อนะครับว่าถ้ารถมีควันขาวเนี่ยมันจะกินน้ำมันเครื่องนะครับแต่มันไม่มีน้ำมันเครื่องที่ติดที่ปลายไม้วัดเลยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับเครื่องที่มีปัญหาน้ำมันเครื่องหายแต่ไม่มีน้ำมันเครื่องรั่ว น้ำมันเครื่องซึมนะครับตามมาเลยนะครับผมเลยเราต้องลือเครื่องออกมานะครับเพื่อจะดูว่าชิ้นส่วนไหนที่มันมีปัญหานะครับก็ขั้นตอนในการลื้อก็ลือฝาสูบนะครับผมเคยทํา หลาย ep แล้วนะครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง vort นะครับเป็น gen 2นะครับหรือว่าเครื่องหนึ่ง e n z นะครับรถรุ่นใหม่ๆนะครับเวลามันกินน้ำมันเครื่องนะครับมันจะมองไม่เห็นควันขาวนะครับเนื่องจากว่ามันมีตัว cat นะครับหรือว่า catalytic c o n วเต t ร r นะครับเป็นตัวกำจัดไอเสียหรือว่าบำบัดไอเสียนะครับเมื่อ ถ,ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆนะครับรถรุ่นเก่าๆเราจะเคยเห็นก็คือควนันวิ่งตามรถรุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะมีควนันขาวๆนะครับออกจากท่อไอเสียนะครับนั่นก็แปลว่ามันมีส่วนผสมของอน้ํามันเครื่องปนเข้าไปที่ห้องเผาไหม้นะครับมันก็จะทําให้เกิดควันขาวขึ้นมานะครับมันก็จะมีการ กินน้ามันเครื่องหรือว่าเปลืองน้ํามันเครื่องเราก็เติมน้ํามันเครื่องบ่อยขึ้นนะครับแต่รถรุ่นใหม่ๆม,ม,มาเนี่ยที่มีระบบบําบัดไอเสียนะครับหรือว่ามีแคตาลิ c ติกคอนเวเตอร์เนี่ยมันจะไปทําลายควันขาวนะครับเพราะว่ามันมันไม่ต้องการให้อะสิ่งที่ออกจากท่อไอเสียเนี่ยเป็นมลภาวะเป็นพิษต่อสภาพแวดล้อมนะครับมันก็เลยต้องกําจัดตัว ควันขาวเนี่ยออกไปนะครับคําถามอีกคําถามหนึ่งนะครับก็แต่ตามมาก็คือบอกว่าแล้วถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆนะฮะแล้วก็ก็ขับไปแล้วก็เติมไปนี่ไม่ได้เสียหายอะไรในช่างนะครับขับรถไปแล้วก็พกน้ํามันเครื่องเติมไปเรื่อยๆนะครับมันก็ได้อยู่นะครับคําถามนี้ก็ได้นะครับก็คือขับไปเติมไปนะครับแต่เราต้องรู้ว่าควรจะเติมเวลาไหนนะอย่างเช่นครับ 2,000กิโลเนี่ยหรือว่าขับเออ200กิโลโท่ทีนะ200กิโล2,000กิโลนี่มันเกินไปนะฮะ200กิโลเนี่ยเราก็ต้องเช็คแล้วถ้ามันพร่องลงเราก็ต้องเติมนะฮะชีวิตเราก็จะวนเบียนอยู่กับการเติมน้ำมันเะครื่องนะฮะเติมไปเรื่อยๆนะเติมจนกว่านะครับแค่ตลิติค,คอมเิวเ,เตอร์เนี่ยมันจะตันนะมันแน่นอนมันต้องตันนะครับเพราะว่า ตัวไอน้ำมันเครื่องที่ออกมาเนี่ยที่ออกมาคามันขาวๆเนี่ยมันออกมาเนี่ยมันจะต้องวิ่งผ่านแคตาลิสต์คอมเิวเตอร์ซึ่งมันมีรูเล็กๆนะครับเป็นจํานวนหลายหลายพันรูเลยนะครับมันเป็นสารสังเคราะห์พิเศษนะครับก็คือเวลาสตาร์ทเครื่องติดเนี่ยตัวอไ,อไอเสียที่มีค่าความร้อนสูงๆเนี่ยวิ่งผ่านเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นเป็นฐานแดงๆนะครับนี่คือลูกสูบที่ ที่ผมเลือกออกมาเห็นไหมครับมันจะมีแหวนแหวนมันตายนะลักษณะของแหวนมันตายเนี่ยมันจะรีบติดกับลูกสูบนะครับมันไม่สามารถที่จะกั้นน้ำมันเครื่องนะครับคือแหวนเนี่ยต้องทําความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับแหวนมันจะมีทั้งหมด3ตัวนะครับแหวนน้ํามัน1ตัวแหวนช่วยอัดตัวที่2และแหวนแหวนอีกตัวหนึ่งก็คือแหวนอัดนะครับือแหวนกําลังนะครับ แหวนน้ำมันเนี่ยถ้ามันตายเนี่ยคือถ้ามันรีบติดกับตัวลูกสูบเนี่ยมันไม่สามารถที่จะรีดหรือกักน้ํามันเครื่องเพื่อจะไม่ให้ไปสู่ในห้องเผาไหม้ได้นะครับรถทุกรุ่นเลยนะครับมันจะมีระบบพิเศษของมันก็คือเวลามันทำงานเนี่ยมันจะมีการฉีดน้ำมันเครื่องโดยใช้ปั๊มน้ำมันเครื่องเนี่ยฉีดไปยังส่วนต่างๆของ เครื่องยนต์นะครับซึ่งในในตัวข้อเวียงเนี่ยมันจะมีรูนะครับรูสำหรับเป็นลำเลียงน้ำมันเครื่องเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของก้านสูบนะครับมันก็จะมีแบริง่งหรือว่ามีชาร์ปนะครับแล้วในชาร์ปเนี่ยมันจะมีรูนะครับลำเลียงน้ำมันเครื่องขึ้นไปสู่ที่ปลายของนะ ก้านสูบนะครับแล้วมันก็จะฉีดออกไปนะครับไปเลี้ยงผนังของอผนังของห้องเผาไหม้นะครับเพราะว่าถ้ามันไม่มีน้ํามันเครื่องเข้าไปเลี้ยงผนังห้องเผาไหม้เนี่ยมันจะเกิดความร้อนสูงมากเลยนะเพราะว่าลูกสูบมันขึ้นลงเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยหลายพันหลายพันรอบนะครับ จนถึงหมื่นรอบนะบางครั้งบางรถบางคันที่มีรอบจัดๆนะครับในขณะที่เราติดเครื่องเนี่ยมันจะประมาณ800-900รอบใช่ไหมครับลูกสูบมันจะขึ้นลงขึ้นลงแบบคิดดูก็แล้วกันว่ามันจะขึ้นลงขนาดไหนนะฮะตัวที่จะลดความร้อนสะสมของลูกสูบที่ไปเสียดสีกับกระบอกลูกสูบได้เนี่ยก็คือน้ํามันเครื่องนะครับแล้วก็น้าหล่อยเย็นนะครับน้ำหล่อยเย็นเนี่ยมันจะเลี้ยง อยู่รอบๆของกระบอกลูกสูบนะครับส่วนตรงภายในกระบอกลูกสูบหรือว่าเสื้อสูบหรือว่าปอกสูบอยู่ที่ข้างในเนี่ยมันจะถูกเลี้ยงโดยน้ํามันเครื่องนะครับเพื่อจะลดแรงเสียดทานของลูกสูบกับกระบอกห้องเผาไหม้นะครับมันจะมีการฉีดน้ํามันเครื่องนะครับเข้าไปเลี้ยงตัวกระบอกลูกสูบนะครับฉะนั้น แหวนลูกสูบเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทําหน้าที่เป็นเป็นการเพิ่มกําลังอัดของเครื่องยนต์นะครับให้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าแหวนเนี่ยมันก็ยังทําหน้าที่ก็คือกวาดน้ํามันเครื่องให้มันลงแข็งนะครับไม่ให้กวาดน้ํามันเครื่องให้มันดันขึ้นไปห้องเผาไหม้นะครับเพราะว่าในตัวของแหวนเนี่ยมันจะมีลักษณะพิเศษของมันก็คือเวลา มันใส่เข้าไปรู้สูบเนี่ยมันจะขยายตัวออกมานะครับมันจะเบ่งตัวออกมาพอเราใช้เครื่องมือรัดแหวนลูกสูบลงมาเนี่ยมันจะหด,หดเข้าไปใช่ไหมครับพอเราใส่เข้าไปในกระบอกลูกสูบเนี่ยปุ๊บเนี่ยตัวแหวนเนี่ยมันก็จะถูกดีดออกมานะครับดีดออกมาเพื่อจะไปะเหมือนกับว่าไปปิดกั้นช่องว่างนะระหว่างลูกสูบกับตัวของกระบอกสูบนะครับทำให้กําลังอัด ของลูกสูบเนี่ยไม่รั่วนะครับคืออัดขึ้นไปเต็มที่เลยนะครับแต่ว่ามันก็ต้องมีแหวนน้ำมันนะครับแหวนน้ำมันคือแหวนตัวล่างนะเห็นไหมครับมันรีบติดไปเลยนะครับมันก็จะทำหน้าที่ก็คือ,อกั้นน้ำมันน้ำมันเครื่องเนี่ยไม่ให้มันขึ้นไปข้างบนของห้องเผาไหม้นะครับให้มันอยู่แค่เลี้ยงแค่ตัว ลูกสูบนะครับลูกสูบก็คือแหวนตัวที่3นะตัวตัวตัวที่1เนี่ยคือแหวนตัวบนตัวที่2ถัดจากตัวที่1มาแล้วก็แหวนตัวที่3ก็คือแหวนน้ามันนะครับคือคือหลักการทํางานของมันมันจะเป็นแบบนี้นะครับเมื่อแหวนมันตายนะครับมันจะรีบติดกับตัวลูกสูบนะครับเมื่อมีการฉีดน้ํามันเครื่องเข้ามาเลี้ยงผนังของห้องเผาไหม้นะครับ น้ำมันเครื่องส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะถูกดันขึ้นไปโดยลูกสูบนะครับเพราะลูกสูบมันจะมีการกวาดทุกอย่างเพื่อจะดันขึ้นไปข้างบนห้องพอไหมเพื่อจะทําการจุดให้ให้จุดติดระเบิดให้มันครบวงจรของมันนะฮะก็คือมีดูดอัดระเบิดแล้วก็ขายนะครับเมื่อมันดูด ดูดขึ้นไปเนี่ยมันจะดูดน้ํามันเครื่องขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่าแหวนน้ํามันเนี่ยมันไม่สามารถกั้นหรือก,กักหรือก,กันไม่ให้น้ํามันเครื่องเนี่ยขึ้นไปในในชั้นของห้องเผาไหม้นะครับมันก็จะทําให้เราเปลืองน้ํามันเครื่องนี่คือสาเหตุของแหวนตายนะครับผม แตสังเกตเห็นไหมครับแหวนมันรีบติดกันไปหมดเลยเห็นไหมครับคือมันติดเครื่องได้นะคะคือคือด้วยด้วยความพิเศษของเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยมันไม่เหมือนเครื่องดีเซลนะครับเครื่องดีเซลเนี่ยมันจะต้องใช้กําลังอัดที่สูงมากเลยนะครับในการจุดให้เครื่องยนต์เนี่ยติดได้นะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมันจะไม่ติดเลยนะยกเว้นเราต้องอใช้วิธีลากรถนะครับ ลากแบบยาวเลยนะฮะแล้วก็เข้าเกียร์นะฮะคือถ้าสตาร์ทด้วยแรงของไดิสตร์ทเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะับก็คือเราจะต้องใช้รถเนี่ยลากอีกคันหนึ่งใบเลยนะฮะแล้วก็เปิดสวิตช์แล้วก็เข้าเกียร์สองแล้วปล่อยคันคือกระตุกมันเนี่ยมันถึงจะติดแต่เบนซินเนี่ยมันติดเครื่องได้นะครับเพราะว่ามันใช้หัวเทียนกับหัวฉีดฉีด เข้าไปในห้องพอไหมแต่จะติดยากหน่อยนะแต่ว่าติดเครื่องได้แน่นอนแต่การเดินของเครื่องยนต์เนี่ยจะเดินไม่เรียบเท่าไหร่เพราะว่ากําลังอัดของมันรั่วไงครับมันมันมันไม่สามารถที่จะทําให้เครื่องยนต์นิ่งได้นะครับแล้วก็ที่สําคัญมันจะไม่มีแรงนะมันติดเครื่องได้ก็จริงแต่ไม่มีแรงพอเราเปิดแอร์เนี่ยมันแทบจะจะดับเลยนะถ้าเราเข้าเกียร์เกียร์ออโต้เนี่ย มันแทบจะแบบไม่ทํางานนะคือต้องเร่งเครื่องแรงๆมันถึงจะจะออกตัวให้หรือว่าเอาง่ายๆนะครับถ้ามันแรงมันตกน้อยๆตกน้อยลงเนี่ยเราเปิดแอร์เนี่ยมันจะไม่ทํางานนะครับมไม่ทํางานระบบเขาไม่ยอมให้ทํางานเพราะว่ามันป้องกันความเสียหายในส่วนต่างๆนะครับตัวนี้เป็นแหวนนะแหวนลูกสูบของ1 n ึ่นะครับ ลูกสูบเมื่อกี้เนี่ยผมทําความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็เอามาเพื่อจะทําการเปลี่ยนแหวนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเวลาเราเปลี่ยนแหวนเสร็จเนี่ยแหวนเนี่ยมันจะพองออกมานะฮะผมเรียกว่ามันพองออกมานะก่อนหน้านั้นคือมันรีบ,ม,รบมันรีบติดลูกสูบนะครับอันนี้คือผมจะอธิบายให้กับเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับให้ฟังให้เข้าใจว่าทําไมน้ํามันเครื่องเราถึงหาย มันหายเพราะอะไรนะครับหายหนึ่งเพราะว่าแหวนเราเนี่ยมันรีบติดนะครับมันไม่สามารถที่กักกั้นน้ามันเครื่องได้นะครับหลังจากนั้นผมก็จะใส่ตัวของลูกสูบลงไปที่ตัวเสื้อสูบนะครับเพื่อจะทําการประกอบอเครื่องยนต์เข้าไปนะครับ ที่น้ำมันเครื่องมันหายเนี่ยมันไม่จําเป็นที่ต้องรั่ววหรือว่าซึมนะครับการรั่วการซึมเนี่ยมันบ่งบอกว่าเครื่องยนต์เนี่ยพวกซีนต่างเนี่ยมันมีปัญหานะแล้วก็แก้ไขได้แต่รถบางคันเนี่ยมันไม่มีการรั่วไม่มีการซึมของน้ํามันเครื่องแต่น้ามันเครื่องมันหายเราต้องเติมน้ํามันเครื่องนะเติมบ่อยด้วยนะครับถ้าเราไม่เติมน้ํามันเครื่องแล้วเราใช้จนมันล จนลืมนะหรือว่ามีไฟการน้ำมันเครื่องโชว์นะครับมันก็จะเกิดความเสียหายให้กับแบริ่งหรือว่าชาร์ปนะครับทาให้ชาร์ปหรือว่าแบริ่งเนี่ยเป็นรอยนะหรือว่าอาจจะไหม้ได้นะครับเพราะว่าน้ํามันเครื่องมันไม่พอนะเมื่อน,น้ํามันเครื่องไม่พอเนี่ยมันจะเกิดการเสียดสีของชาร์ปกับข้อเหวี่ยงนะครับแล้วก็ ชิ้นส่วนต่างๆที่มีการเคลื่อนไหวนะไม่ไว่าจะเป็นเผาเหลาลิ้นไม่ไว่าเป็นเผาข้อเวี่ยงนะถ้ามีการหมุนมีการขยับตัวเนี่ยมันจะต้องมีน้ำมันเครื่องเข้ามาเลี้ยงนะครับตัวนี้คือการถ่ายข้างล่างนะข้างล่างของตัวเครื่องยนต์1น z นะครับมันจะมีแครง2ชั้นคล้ายๆกับเครื่อง 1A ่อ z, กับ 2AZ ที่เป็นแคมบรีนะครับพวกนี้เป็นแครง2ชั้นดังนั้นนะครับไม่สามารถที่จะปอด ถอดแข้งเดียวได้นะครับผม ของลูกสูบแล้วก็ประกอบแข้งอะไรให้เรียบร้อยนะก็ตามไปดูในคลิปเก่าๆนะครับเดี๋ยวมันจะซ้ำกับตัวของอที่ผมทำไว้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเมื่อประกอบเสร็จแล้วสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อจะเช็คในส่วนต่างๆนะครับเช็คว่า,าตัวของปั๊มน้ำมันเครื่องมันทำงานปกติไหมแล้วก็ตัวของ ลูกสูบทำงานเป็นยังไงนะครับมี<ว><น>ข้อสงสัยยังไงก็ถามมาได้นะครับผมก็จะทําคลิปอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามันทำงานยังไงมันเป็นยังไงนะครับขอบคุณมากมายสำหรับคําถามที่ถามเข้ามานะครับซึังผมได้ใหม่คลิปหน้าว่าผมจะทําเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่าลืมนะครับกดติดตามหรือกด s ับสไครต์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกําลังใจให้กับทีมงานได้ผลิตคลิปใหมๆ่ๆออกมาให้ได้รับชมกันนะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม